Test เรามา Word Fun กันนะคะ เรามา test กัน Word Fun นะคะ โอเค I look at the the other sentence มาดูประโยคคำสั่งก่อน คำสั่งว่าอย่างไร Everybody look at this now. Match match the festival with the month. Match the festival with the month. Good. Okay. ถ้าคุณกล่าวคำนี้ละลูก Match the festival with the month ความหมายคืออะไรลูก รู้ความหมายแต่ละคำไหม คำไหนที่รู้บ้าง อ่ะคำว่า match หมายถึงอะไรลูกโอ้ย อะไรลูก เติมเหรอ match หมายถึงอะไรลูก โอ้ นี่เคยได้ยินคำรู้ไหมคะ อ๋อ มัน match กัน match กัน หมายถึงอะไรลูกอืมมันสัมพันธ์กัน อ่ะ มา match นะ match คือทำให้มันสัมพันธ์กัน คือการทำไมลูก จับคู่ อ่ะได้ อ่ะ the festival the festival festival คืออะไร เพิ่งเรียนผ่านมา เทศกาล อ่ะ ต่อไป with the month อ่า หมายถึงอะไรคะ กับอะไรลูก กับแต่ละเดือนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามา festival with the month โดยการจับคู่ match กัน โอเค Are you okay? Yes. โอเค อ่ะ Everybody open your notebook อ่ะ เปิดหนังสือเลย โอเค Light one โอเค one two three four five five นะคะ Number one to number five, match the festival with the month. The student in the other classroom slash two and slash three. Uh, do with yourself. ทำด้วยตัวของนักเรียนเองนะคะ โอเค กัญญารัตน์ What's the matter with you? What's the matter? เกิดอะไรขึ้นกับหนูเหรอคะ Yes or no? No. Yes. เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ตอบ no อ่านอีกแล้ว ไม่ no ก็ yes กลับมา no อีกแล้ว หัว no เหรอคะ นึกก็หัว no อ่ะ match the festival with the months เรา match number one to number five โอเค อ่ะ เรามาดู next Number one, you can you can write A B C D E. Number two, you can choose A B C D E. I don't read. คุณครูจะไม่อ่านให้นักเรียนนะคะ You should read with yourself with yourself ตัวของนักเรียนเองนะคะ สุภกร You do with yourself. Don't look your friends. The student in the other classroom read with yourself. อย่าลืมอ่านด้วยตัวของนักเรียนเอง Match เราใช้คำว่า match the festival with the month. Number one, two, three, four, five are festivals and A, B, C, D, E are the months. Have you finished? Yes, good. Okay, the student in the other classroom, I hope that are finished too. Okay, it is easy. อ่า sample แค่ ห้า ข้อแรกก็ง่ายสำหรับนักเรียนแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนที่อยู่ปลายทาง โอ้ ง่ายมากเลย general yes okay next choose the same vowel. Do you know choose? Yes or no? Choose. Do you know? Choose ความหมายคืออะไรลูก ความหมายคืออะไร เลือก อ่านเลือก The same vowel. Vowel, what does it mean? อะไรคะ Vowel in English, five vowels. Vowel หืมอะไรลูก เสียงอะไร เสียงอะไรคะ Vowel เสียงอะไรล่ะ Five vowels in English.
อ่ามีเสียงอะไรลูก เสียงสระนั่นเอง same same มันทำไมลูก มันทำไม ฮะ the same โอเค อ่าเหมือนกันโอ้ very good อ่านะคะ เพราะฉะนั้น choose the same vowel พยายามให้นักเรียนดูนะคะ ฝึกอ่านนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกคำที่มีเสียงสระมันทำไม เหมือนกัน อ่ะ มีเสียงสระเหมือนกันนะคะ โอเค เหมือนกับคำที่คุณครูกำหนดให้นั่นเอง Number six ครูจะอ่านให้ฟังนะคะ Eat. You think that A, B, C or D is same eat? You study English, I hope that you can read them too. เรียนภาษาอังกฤษต้องอ่านคำเหล่านี้ได้ ใช่ไหมคะ ดูซิเอออกเสียงสระอย่างไร คุณครูไม่ได้พูดถึงเรื่องคำนามหรือตัวสะกด พูดแต่แค่สระอย่างเดียว มีสระมีสระตรงกันนั่นเองเหมือนกัน โอเค Yes or no? Yes. Okay, next. Number seven. Listen. Listen. ทำข้อสอบได้แสดงว่านักเรียนอ่านได้ และต้องอ่านให้ถูกต้องด้วย เอ๊ะคำเหล่านี้อ่านอย่างไร แล้วก็รู้จักความหมายของคำเหล่านี้ด้วย สามารถนำไป make a sentence ก็คือไปสร้างประโยคไปแต่งประโยคได้ Have you finished? Yes. Okay, next. Number eight. จะให้คุณครูอ่านให้ฟังหรือเปล่าลูก อ่า number eight. Feel. Feel. พูดเราพูดถึงเรื่องอะไรกันคะตอนนี้ พูดถึงสระนะคะ สระ Feel.
โอ้ยบอกแม้ก็สระมันเหมือนกันทุกตัวเลย เรามาดูสิคะสระตัวนี้เป็นยังไงไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรียนลึกอีกครั้งหนึ่งในเรื่องสระภาษาอังกฤษ Have you finished? Yes. Okay, next. Number nine. เอ๊ะให้คุณครูอ่านให้ฟังหรือเปล่าคะ อ่านไม่ต้อง อ่านนักเรียนบอกไม่ต้องแล้วสั่นศีรษะแล้ว อ่า เพราะฉะนั้นไม่ยากนะลูกนะ อ่า Okay, have you finished? Yes, okay. Next. Number ten. โอ้นักเรียนบอกว่าคุณครูขามีเหมือนกันหมดเลย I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  หมดเลย แต่เรามาดูเสียงการอ่านนะลูก นี่แหละ ถ้านักเรียนทำเหล่านี้ไม่ได้ก็จบป หก ไม่ได้ ดังนั้นต้องจบอย่างขาวสะอาดลูกต้องได้หมดเลยนะคะ ต้องได้ต้องฝึกอ่านได้ ใครไม่ได้ต้องกลับไปฝึกเลยให้ได้เลยนะคะอ้าวโอเค have you finished? Yes. ทุกคนพร้อมกันนะคะ Have you finished? Yes. คุณครูได้รู้ว่าทุกคนเสร็จแล้วนะคะ โอเคอ่ะมาดูให้ทำอะไรลูก ให้ทำอะไรคะ Read and answer.